มาชมหนังมือปืนกันนะครับ วันนี้ Day One แล้ว เดี๋ยวมาชมมันเป็น Day One ทั้งภาพยนตร์ของไทยก็คือมือปืน แล้วก็ Day One แล้วก็ Day One ของนครสัตว์มหาสนุกสองวันนี้เราอยู่ที่ซีคอนซีนีเพล็กซ์ศรีนครินทร์นะครับ เป็นโรง5รอบ 2 ทุ่มนะ
มันยังคงเงียบ
มือปืน มือปืนนะท่านผู้ชม มือปืนมือปืนมือปืนเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเราจะไปเข้าไปรับชมกัน
บ้านผมอ่ะพยายาม
รับชมภาพยนตร์เรื่องมือปืน นี่เป็นครั้งแรกที่ผมมาซีคอนซีนีเพล็กซ์ศรีนครินทร์เพิ่งเคยมาชมโรงนี้โรงครั้งแรกนะเนี่ยโรงเยอะมากเลย เดี๋ยว เราจะมายืนตรงนี้ดีกว่า กับ พี่ซิดนีย์สวินนี่นะก็เดี๋ยว ผมจะเข้าไปชมมือปืนหนังไทยสยองเอ้ยหนังไทยแอคชั่นมันนะครับแล้วเดี๋ยวจบเดี๋ยวมารีวิวกันสำหรับมือปืนนะครับโอเค ไปละ บายนะบ๊ายบายท่านผู้ชมเดี๋ยวไปขออนุญาตไปชมก่อนแล้วเดี๋ยวมารีวิวความมันกันครับ สวัสดีครับวันนี้มา พูดคุยกันถึงภาพยนตร์เรื่อง มือปืนหลังชมจบความรู้สึก สดๆได้เลยนะครับชอบมากเรื่องนี้สนุกสนานมากนะเป็น2 ชั่วโมงที่ไม่น่าเบื่อเป็นหนังของพี่พุทธที่ผมชอบต้นๆแล้วตอนนี้คือมันสนุกมากๆเลยอะ เรื่องนี้มันดราม่าอะไรอย่างเงี้ยมันสลดหดหู่ค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับ รีวิวกันเลยดีกว่า ความรู้สึกของผมผมชอบมากเป็น2 ชั่วโมง 10 กว่านาทีที่มันมากๆนะผมคุ้มค่ามากมาดู Day One ด้วยซ้ำนะวันนี้ มันเป็นหนังที่ มันดูแปลกใหม่นะเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบหนังที่มันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเชิงแบบมันไม่ได้มันมากอะไรเงี้ยคือมันเป็นหนังที่แบบว่ามีฉากแอคชั่นใหญ่ๆอ่ะมันจะแบบไม่ได้ยิงกันทั้งเรื่องอ่ะซึ่งมันเป็นแนวที่ผมชอบอยู่แล้วผมเลยให้คะแนนเรื่องนี้ได้ถึง10 เต็ม 10เลยนะมาชม Day One มันชนกับซูโทเปีย คือเลือกไอตอนก่อนจะผมจะมาดูเนี่ยผมมาดูที่ซีคอนซีนีเพล็กซ์ศรีนครินทร์ใช่ไหมผมค่อนข้างที่จะเลือกยากเหมือนกันเพราะว่าอีกเรื่องนึงก็เป็นแนวการ์ตูนน่ารักน่ารักแอคชั่นเอ้ยมันไม่ใช่แอคชั่นอีกเรื่องนึงเป็นหนังที่ผมอยากดูมากเลยเพราะว่าผมเคยดูตอนเด็กอะไรปี2016อะไรอะที่ซูโทเปียนครสัตว์มหาสนุก2อะไรอะแต่ไอเรื่องนี้ก็อยากดูไอมือปืนอะไรก็อยากดูนะเพราะว่ามันเป็นหนังที่ผมรอคอยอยู่ นะ เลยเลือกยากเป็นพิเศษก็เลยเลือกดูมือปืนก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยพรุ่งนี้ค่อยไปดูนครสัตว์มหาสนุกตอนนี้ สี่ทุ่มสิบแปด แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปเลือกดูนครสัตว์มหาสนุกนะโอเคเดี๋ยวรีวิวเลย ชอบมากถึงระดับที่ผมให้คะแนน10เนี่ยมันดีมันมีหลายองค์ประกอบที่มันดีมากๆและทำให้ผมเนี่ย แบบ รักภาพยนตร์เรื่องนี้มากมัน เน้นมือปืนวงการมือปืนที่แบบว่า ได้ สลดหดหู่จริงๆอะทั้งแต่ละคนมันก็สลดหดหู่มากๆนะใน ช่วงตอนนะครับคือมันสลดทั้งตั้งแต่ ต้นเรื่องอะยันท้ายเรื่องอะนะครับแต่มันจะแบบมันไม่ได้แบบมันทั้งเรื่องนะมันเป็นมันแบบไม่มีแบบฉากสนทนาที่แบบค่อนข้าง มันอยู่ ถ้าเทียบกับซูโทเปียนะยังไม่ได้ชมซูโทเปียแต่พรุ่งนี้ค่อยจะไปชมซูโทเปีย2นครสวรรค์มหาสนุก2เนี่ย ซูโทเปียอยู่ที่ซีคอนซีนีเพล็กซ์ศรีนครินทร์ดูซูโทเปีย2นะมือปืนแม่งน่าจะคนละแนวกันเลยอะเพราะไอ้นั่นมันหนังเด็กดูได้แบบจูงลูกจูงหลานไปดูได้แต่เรื่องนี้มันค่อนข้างที่จะแนวสลดหดหู่โอเคเดี๋ยวผมจะไปรีวิว นี่นะประมาณนี้รีวิวประมาณนี้แหละ นะครับ ชอบมากชอบถึงขนาดให้10นี่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วมันหนุก แล้วก็ตัวละครหนึ่งที่ผมชอบมากที่สุดในเรื่องนี้ก็คือน่าจะเป็นพี่นกฉัตรชัยนะก็คือ เป็น กำนันสมจิตนะที่ชื่อว่าไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อนนะโอ้โห กำนันสมจิตนี่ผมโคตรชอบเลยนะมือปืนเลยนะ มือปืนนะ เนี่ยก็ ผมชอบสาขานี้ดีนะมันเป็นสาขาที่ดี นี่เจอพี่เพชรด้วยนะพี่เพชรอยู่นี่นะพี่เพชรมือปืนเรานะชอบจัดนะ เอาคะแนนไป10 เต็ม 10คือมันดีอ่ะดีเวอร์นะครับ ไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อนนะแหลมสมพลพี่แหลมสมพลรับบทเป็นเพชรนะ ตรงนี้มันจะมีพี่เฟยใช่ไหมนี่พี่เฟยรับบทเป็นบอมนะ บอมนะ ยังไงก็ ชอบมากๆให้คะแนนต้อง10นะครับยังไงก็ หนังไทยดีๆหนังไทยดีมากช่วงนี้เดือนพฤศจิกายนนี่มีแต่หนังสนุกสนุกนะเรื่องนี้ก็สนุกมากนะครับหนังจะเน้นแนวสลดหดหู่เน้น dark เน้นดราม่าเน้นแบบเอาให้เรา ดิ่งหดหู่ตามแต่ผมก็มีความรู้สึกที่ยังไม่ค่อยได้หดหู่มากด้วยความที่ ผมมาชมหนังแนวแบบจะหดหู่มาเยอะแล้วผมก็รู้สึกว่า ไม่ใช่ผู้กำกับเขาทำสลดหดหู่ไม่เก่งหรืออะไรนะแต่ผมดูหนังแนวนี้มาเยอะแล้วแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นบทที่เรารับได้อยู่ก็ สนุกนะ มันเป็นบทที่แบบ ผมดูแล้วมันแบบมันเป็นความแปลกใหม่หนังไทยนะครับบางช่วงบางตอนก็แอบมันเป็นหนังแบบ feel นอกฮ่องกงอ่ะใครนึกไม่ถึงก็ คนที่นึกไม่ถึงก็นึกถึงหนังฮ่องกงพวกแบบสไตล์ที่แบบว่าตามล่าฆ่ากันอ่ะที่มันแบบมีคนรับว่าจ้างฆ่าคือโคตรเหมือนหนังฮ่องกงเลยบางช่วงบางตอนนี่ผมรู้สึกชอบมากนะครับโคตรเหมือนหนังฮ่องกงเลยนะโอเค ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกัน มีพี่อย่างนี้เขาเรียกว่าพี่คนนี้ ไม่ต้องชำระอะไรใช่ไหมบอมนะ โคตรเหมือนหนังฮ่องกงผมพูดเลยนะโคตรเหมือนหนังฮ่องกง นะครับเหมือนหนังฮ่องกงเลย เอาเป็นว่ารีวิวแต่เพียงนี้แล้วจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันสนุกสนุกสนุกมากสนุกมาก10 เต็ม 10นะครับ บ๊ายบายท่านผู้ชม บ๊ายบายครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ